สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ห้า นักษัตรชีวิตติดดาวดวงดี ระดับ ห้า ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดวงวันนี้ ห้า นักษัตรชีวิตติดดาวดวงดี ระดับ ห้า ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงาน เงิน โชคลาภจัดให้เต็มๆได้รับเงินก้อนใหญ่ ดวงวันนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีการคาดการณ์ดวงของทั้ง สิบสอง ปีนักษัตร โดยสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์มีการดูดวงจัดอันดับชีวิตติดดาวสำหรับ สิบสอง นักษัตร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ละปีจะถูกจัดอันดับดวงดี ตั้งแต่ระดับ ห้า ดาวไปจนถึง สาม ดาว จะอย่างไรบ้างดูดวงวันนี้มีข้อมูลดังนี้ ดวงดีระดับ ห้า ดาวได้แก่ ดวงปีขาน เสือ สำหรับปีขานถือว่าเป็นปีที่ดวงดีที่สุดในเดือนนี้ ด้วยการคาดการณ์ว่าคุณจะพบกับความสำเร็จในหลายด้านทั้งในเรื่องการงานและการเงิน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถสร้างฐานความมั่นคงให้กับตัวเอง ได้หากมีแผนการลงทุน หรือโครงการใหม่ๆควรลงมือทำได้ เลยจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมนอกจากนี้ ยังมีโชคลาภในเรื่องของการเดินทางและการพบปะผู้คน ใหม่ๆที่จะนำโอกาสดีๆมาให้คุณ ดวงปีชวด หนู ปีชวดในเดือนกุมภาพันธ์ก็มีดวงดีไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในด้านการงาน และการเงินจะมีโอกาสในการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือคนในวงการเดียวกันทำให้โครงการต่างๆเดินหน้าไปอย่างราบรื่นนอกจากนี้การลงทุนในระยะนี้ ยังมีโอกาสทำกำไรที่ดีสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะการพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยเสริมดวงของคุณให้ดีขึ้นได้ ดวงปีมะเสง งู ในเดือนกุมภาพันธ์ปีมะเสงถือว่ามีดวงดีระดับ ห้า ดาวในหลายๆด้านการงานของคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำงานในสายธุรกิจ หรือขายของออนไลน์ จะได้รับความสนใจจากลูกค้า หรือคู่ค้าใหม่ๆทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในด้านนี้ ส่วนด้านการเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากการทำธุรกิจ หรือการลงทุนที่เคยดำเนินการไปแล้ว ดวงปีมะเมียหมา ในเดือนนี้ปีมะเมียก็ถือว่าเป็นปีที่ดวงดีระดับ ห้า ดาวเช่นกันทั้งในเรื่องการงาน และความรักคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือเจ้านายทำให้สามารถทำงานได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จตามที่หวังส่วนเรื่องความรักจะมีช่วงเวลาที่หวานชื่น โดยเฉพาะกับคนโสดที่อาจได้พบกับคนที่ถูกใจ ดวงปีจอ สุนัข ปีจอในเดือนนี้ก็ถือว่ามีดวงดีมาก โดยเฉพาะในด้านการงาน และการเงินคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถ และอาจได้รับความสำเร็จในโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่คุณทำอยู่นอกจากนี้ ในด้านการเงินจะมีการหมุนเวียนที่ดี ซึ่งอาจเกิดจากการลงทุนหรือการได้รับ ผลตอบแทนจากการทำงานในอดีตดวงดี ระดับสี่ดาวได้แก่ ดวงปีฉลู วัว สำหรับปีฉลูในเดือนนี้ถือว่ามีดวงดีในระดับสี่ดาวการงาน จะมีความก้าวหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ส่วนด้านการเงินอาจจะต้องระมัดระวังในการใช้จ่าย เพื่อป้องกันปัญหาทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของความเครียดจากการทำงาน ดวงปีมะโรง งูใหญ่ ปีมะโรงในเดือนกุมภาพันธ์จะมีการพัฒนาในเรื่องการงาน และการเงินในระดับสี่ดาวคุณ จะได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับคนที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญ ซึ่งจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น ส่วนเรื่องความรักมีแนวโน้มว่าจะมีการพัฒนาในทางที่ดีหากคุณมีคนรักแล้ว ก็จะมีความสุขมากขึ้น ดวงปีมะแม่ แพ้ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีมะแม่ถือว่ามีดวงดีระดับสี่ดาว แต่ยังต้องระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจในบางเรื่องการงาน อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่ก็ยังมีโอกาสในการปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ส่วนการเงิน อาจจะยังต้องรอเช่าวงเวลาที่เหมาะสมในการลงทุน หรือขยายธุรกิจ ดวงปีกุล หมู สำหรับปีนี้ปีที่ดวงดีระดับสี่ดาวการทำงานในเดือนกุมภาพันธ์ ยังคงมีการพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่ในด้านการเงินจะมีการหมุนเวียนที่ดีอย่างไรก็ตามการลงทุน ยังต้องระวัง เพราะอาจมีความเสี่ยงอยู่บ้าง ดวงดีระดับสามดาวได้แก่ ดวงปีเถาะ กระต่าย ปีเถาะในเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากดวงของคุณอยู่ในระดับสามดาวการงานจะพบกับอุปสรรค และการทำงานร่วมกับผู้อื่น อาจจะไม่ราบรื่นส่วนการเงิน จะต้องระวังไม่ให้เกิดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ดวงปีวอก ลิง สำหรับปีวอกในเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเช่นกัน เพราะดวงอยู่ในระดับสามดาวการทำงานอานอาจเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิดส่วนการเงิน จะต้องระวังเรื่องการลงทุนที่อาจทำให้เกิดผลเสียในระยะยาว ดวงปีระกา ไก่ ในเดือนนี้ปีระกามีดวงอยู่ในระดับสามดาวการทำงานในเดือนนี้ จะพบกับความท้าทาย และความเครียดสูงดังนั้นการเตรียมตัว และการวางแผน จึงสำคัญมากส่วนเรื่องการเงิน ต้องระวังการตัดสินใจที่อาจเกิดความผิดพลาด ดวงของทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีหลากหลายมุมมองตั้งแต่ปีที่ดวงดีสุดยอดไปจนถึงปีที่ต้องระมัดระวังการตัดสินใจการใช้จ่าย และสุขภาพสิ่งสำคัญคือการมีสติ และการวางแผนให้รอบคอบ เพื่อให้ผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างปลอดภัย และประสบความสำเร็จ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ